สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว วี ไอ พี เนาะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับอังกฤษ เอ้ย ลาวเฉพาะกิจตัวเด่น สามกับหก ห้ากับแปดเนาะ เมื่อคืนของเราก็ได้ สาม สอง สอง สาม เด้อ สามกับสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด สาม หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ห้า หก แปด แปด หก สี่ แปด หก สี่ ซื้อได้ลาว วี ไอ พี ด้วยนะ จับคู่ก็สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม สาม แปด แปด สาม หก แปด แปด หก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาว วี ไอ พี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ถ้าหกก็ดูจากลาวเฉพาะกิจเด้อ เก้าก็เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เนาะ สามตัวก็เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง หก เก้า สาม หก เจ็ด เก้า แล้วก็สี่ เก้า เจ็ด นะคะ จับคู่ก็สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี ลาวพัฒนาเด้อ มาแนวทางเดียวกัน จับสี่ตัวกับสี่ตัวน่ะนะซื้อ คราวที่แล้วก็ลาว วี ไอ พี ไปเข้าลาวพัฒนา มันชอบสลับกันออก ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ ลาว วี ไอ พี เราแตกสามสองวันแล้วเด้อ วันนี้ก็ขอให้จังๆอีกทั้งสามแนวทางนะ เมื่อคืนนี้มันลาว วี ไอ พี กับสามัคคีเด้อแตกสาม โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ